การ ใช้สอยปัจจัยสี่ ก็อย่างที่ ได้พูดถึงกันมาแล้ว ก็คือเพื่อที่ยังอัตภาพให้เป็นไป เพื่อที่จะ รักษากายกับจิตให้อยู่ด้วยกันเพื่อที่จะประพฤติขัดเกลาเพื่อที่จะ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ ก็คือดับ อวิชชาหรือดับโมหะ ให้หมดสิ้นไปก็คือเกิดความเข้าใจขึ้นตามลำดับ เกิดความ เห็นที่ถูกต้องขึ้นตามลำดับก็ละความเข้าใจผิดความเห็นผิดความไม่รู้ได้ตามลำดับ ได้เข้าใจในการเกิดการดับของนามรูปที่ในกายของเรานี้ว่าไม่ได้เป็นของเราซะแล้วก็เป็นธรรมะทั้งหมดในแต่ละขณะแต่ละหนึ่ง เพื่อความหลุดพ้น จากความไม่รู้เหล่านั้น จากกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาขัดเกลาจนรู้และเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามลำดับ จนถึงที่สุดนั่นเป็นเรื่องของการประพฤติประเสริฐแล้วก็เป็น ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติ ทั้งพระวินัยทั้งพระ อภิธรรมและทั้งพระสูตร ก็เป็นวินยะแปลว่าเป็นการขัดเกลาเพื่อนำออก หรือทำให้พินาศซึ่งอกุศลมีความไม่รู้นั่นแหละเป็นเหตุให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการขัดเกลาไม่ว่าจะเป็น ภิกษุโดยเพศหรือว่าเป็นภิกษุโดยเห็นภัยในวัฏฏะซึ่งเป็นคฤหัสถ์ที่เห็นภัยในวัฏฏะก็เรียกว่าเป็นภิกษุเป็นผู้เห็นภัยเหมือนกันก็ขัดเกลา แล้วก็ภิกษุโดยเฉพาะแล้วก็ ไม่ได้ติดข้องในเรื่องของการทำมาหากิน ชีวิตย่อมขึ้นอยู่กับบุคคลอื่น แม้ได้สิ่งเหล่านั้นมาก็ยังอัตภาพให้เป็นไป แล้วก็ไม่ให้ติดข้องในสิ่งเหล่านั้น แม้ได้มาแล้วก็ต้องพิจารณาซะก่อนค่อยบริโภคถ้าหากว่า ไม่พิจารณาซะก่อนบริโภคด้วยความติดข้อง ด้วยโลภะหรือว่าด้วยความหลงความมัวเมานี่ท่านก็ปรับอาบัติ ทุกกฎแก่ผู้ที่จะบริโภค ก่อนที่จะบริโภคก็ดีหรือว่า ในขณะที่บริโภคแล้วก็หลังจากบริโภคก็ให้ได้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง นะครับ อันนี้ในเรื่องของการ บริโภคจีวรนี่ท่านให้พิจารณาอย่างไร ท่านก็พิจารณาในขณะรับ บิณฑบาตหรือว่าใช้จีวรหรือเสนาสนะหรือว่ายารักษาโรค นั้น เอ่อต้องพิจารณาว่าในขณะเมื่อรับจีวรนั้นก็พิจารณาว่าจีวรนี้ก็เป็นเพียงธาตุ หรือว่าเป็นผ้าชนิดหนึ่งก็เป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้น เป็นไปตามปัจจัย ตามเหตุ บุคคลผู้ บริโภคจีวรนั้นเล่าก็สักแต่ว่าเป็นธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นสภาพที่ศูนย์จากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่เมื่อในขณะที่รับบิณฑบาตนั้น ก็พิจารณาว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ อาหารนี้ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุแล้วเป็นเป็นไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น บุคคลผู้บริโภคบิณฑบาต ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา ล้วนแต่เป็นสภาพศูนย์จากความเป็นสัตว์จากความเป็นบุคคลจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในขณะที่ รับเสนาสนะหรือว่าใช้สอยในเสนาสนะนั้นก็พิจารณาว่า เสนาสนะนี้ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเป็นที่นั่งที่นอนก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแม้บุคคลผู้ที่ใช้เสนาสนะในเดี๋ยวนี้ในขณะนี้นี่ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาเป็นสภาพศูนย์จากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ขณะที่รับยารักษาโรคก็เช่นเดียวกันนะครับก็พิจารณาว่า ยานี้เป็นปัจจัยแก่คนไข้เป็นเพียง สิ่งที่ยังชีวิตให้เป็นภัยเป็นไปเท่านั้นแล้วก็แม้ผู้ใช้ยานี้ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา อันนี้ก็เป็นความว่างเปล่านะครับคราวนี้พิจารณาในความเป็นสิ่งที่ปฏิกูลก็คือว่า จีวรนี้ก็เป็นของที่ปฏิกูลจีวรนี้ ไม่ได้เป็นของปฏิกูลแต่ว่าจีวรนี้เมื่อนำเข้ามาสู่บุคคล ผู้ที่ปฏิกูล ก็กลายเป็นของที่ปฏิกูลน่าเกลียดนะครับอย่าง อย่าง เราใช้เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าซักมาสะอาดแล้วมาถูกกับร่างกายใช้แล้วเนี่ยตอนเย็นพรุ่งนี้เอามาใช้อีกเงี้ยมันก็ ผ้านั้น ก็สกปรกไปเนื่องจากกายนี้มันสกปรกนะท่านก็พิจารณาในส่วน ในขณะที่ที่จะใช้หรือว่าการรับบิณฑบาตนะเมื่อที่จะจะบริโภคนั้นก็ต้องพิจารณาว่า บิณฑบาตเนี่ยไม่ได้เป็นของที่น่าเกลียดหรอกแต่ว่าเมื่อ เข้ามาสู่ร่างกายของบุคคลก็พึงเป็นของที่น่าน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับแล้วก็ เพราะกายนี้เป็นของสกปรกเป็นของน่าเกลียดอยู่แล้ว รับเสนาสนะก็เช่นเดียวกันว่าเสนาสนะนี่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าพึงรังเกียจแต่ว่าเมื่อกายอันเปื่อยเน่ากายอันสกปรกนี้เข้าไปใช้ในส่วนนั้นก็ทำให้เสนาสนะนั้นก็เช่นเดียวกันก็คือพึงเป็นของน่าเกลียดนะครับแล้วก็ การใช้ยารักษาโรคก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเข้ามาสู่ร่างกายนี้ที่โรคนั้นก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเหมือนกัน อันนี้ว่าถ้าพิจารณาโดยแยบคายท่านก็ให้พิจารณาว่า ในขณะที่นุ่งห่มผ้าจีวร ก็เป็นเพียงเพื่อเป็นการกำจัดความเย็นความความร้อน กำจัด สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็คือพวกเหลือบพวกยุงพวกลมพวกแดด พวกสัตว์ต่างๆที่มาสัมผัส ในส่วนนั้นหรือว่าก็เพื่อปกปิดอวัยวะที่พึงละอาย แล้วก็ เพื่อป้องกัน สัตว์เหล่านั้นไม่ใช่ว่า ใช้จีวรเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความติดข้องอะไรในขณะที่บริโภคอาหารก็พิจารณา โดยความถูกต้องว่า ฉันบิณฑบาตก็ไม่ใช่เพื่อเพื่อเล่นหรือว่าเพื่อสนุกเพื่อความอร่อยอร่อยเพื่อความมัวเมา เพื่อที่จะให้ร่างกายนี้สมบูรณ์สวยงามหรือว่าผิวพรรณผุดผ่องอะไร แต่ว่าเพื่อที่จะขจัดความหิวเก่าให้หมดไป แล้วก็เพื่อที่จะอนุเคราะห์พรหมจรรย์ให้กายกับจิตอยู่ด้วยกันได้ไม่ให้เวทนาใหม่มันเกิดขึ้น นะครับในส่วนนี้ก็เพื่อความสบายของร่างกายเท่านั้น เสนาสนะก็เช่นเดียวกันนะครับก็พึงใช้เพื่อที่จะบรรเทาอันตรายจากความหนาวความร้อนจากสัตว์ต่างๆให้เป็นที่อาศัยได้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น และยารักษาโรคก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการพิจารณานี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่พูดถึงเฉยๆเล่าให้ฟังหรือว่าท่านแสดงอย่างนี้แต่ว่าในขณะจิตแต่ละขณะนั้นที่เกิดขึ้น ในขณะที่รสปรากฏทางลิ้นก็ดีหรือว่าในขณะที่ จีวร สัมผัสกายก็ดี จิตเกิดขึ้นในขณะนั้น ในขณะนั้นก็คือเป็นเพียงสภาพของจิตแล้วก็ผ้าหรือว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นนี่กระทบก็เป็นเพียงสิ่งที่มากระทบ ก็สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่รู้อีกสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่จิตรู้และก็ไม่ใช่เราด้วย ก็คือพิจารณาในแต่ละขณะนั้นๆนี่ไม่ว่าจะขณะที่รับขณะที่บริโภคทั้ง จีวรทั้งบิณฑบาตทั้งเสนาสนะแล้วก็ทั้งยารักษาโรคคือแต่ละขณะจิตที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์เหล่านั้นที่ปรากฏในแต่ละขณะนั้นก็ให้เห็นว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้นเองก็คือรู้ก็เป็นสักแต่ว่ารู้สิ่งที่ถูกรู้ที่เป็นอารมณ์นั้น ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นจีวรที่กระทบกายที่เป็นความแข็งความอ่อนก็ดีหรือว่าอาหารที่กระทบลิ้นที่ มีรสที่กระทบก็เป็นสักแต่ว่ารสเฉยๆนะครับก็สักแต่ว่าแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็เช่นเดียวกันยารักษาโรคก็เช่นเดียวกันสรุปก็คือว่าขณะที่ใช้สอยน่ะ อะไรปรากฏในปัจจุบันขณะเหล่านั้นก็รู้ ว่าสภาพรู้ก็เป็นเพียงสภาพรู้แล้วก็สิ่งที่ถูกรู้นั้นไม่ว่าจะเป็น จีวรที่เป็นผัสสะกระทบกายก็ดีไม่ว่าจะเป็นรสอาหารที่กระทบลิ้นก็ดีไม่ว่าจะเป็น เสนาสนะที่ อ่อนหรือแข็งที่กระทบก็ดีหรือว่ายารักษาโรคที่บริโภคเข้าไปนั้นก็ดี ก็ขณะใดที่เกิดขึ้นก็มีสองอย่าง ก็คือเป็นเรื่องของสักแต่ว่าเท่านั้นก็คือหนึ่งรู้ สองอารมณ์ที่ถูกรู้ และทั้งสองอย่างนั้นก็ล้วนแต่เป็น สิ่งที่เกิดระดับไม่มีเราในนั้น เป็นสักแต่ว่าเท่านั้นเองนะครับก็ก็อย่างนี้ในแต่ละขณะแต่ไม่ใช่ว่าไปนั่งคิด กำลังนั่งอยู่ในเสนาสนะหรือในกุฏิก็พิจารณาแล้วเออร่างกายของเราก็เป็นอย่างนี้แล้วเสนาสนะก็เป็นอย่างที่ว่าว่ามาก็ ก็ไม่ผิดแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกในทางในทางที่จะต้องเข้าใจในการที่จะละละคลายนะครับ บิณฑบาตก็เช่นเดียวกันก็มีนัยยะเช่นนั้นก็คือพิจารณาขณะที่ปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นอะไรปรากฏ รู้ตรงไหนก็ตรงนั้นก็มีทั้งจิตด้วยมีทั้งเจตสิกด้วยมีทั้งรูปด้วย ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าไม่มีเราในนั้นนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับ